As Nakhon Ratchasima is honored to host the second International Art Festival, Thailand Biennale Korat 2021, we will take a look into our readiness in hosting this world-class event. Please enjoy.
ที่จังหวัดนครราชสีมา เรามีทุนอยู่ 3 ทุน ทุนที่ 1 คือทุนทางด้านสังคม คนนครราชสีมาเนี่ยเป็นคนที่มีอัตลักษณ์ มีความเป็นศิลปินค่อนข้างจะสูงนะฮะ มีภาษาเป็นของตัวเอง แล้วก็มีผลงานศิลปกรรมไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผาด่านเกวียน ผ้าไหมจากปักธงชัยหรือที่ต่างๆ มีบุคลากรที่เป็นศิลปินแห่งชาติมาอยู่ในพื้นที่เรามากนะครับ อันที่2คือเรื่องของทุนทางวัฒนธรรม จังหวัดนครราชสีมามีความเป็นมาที่ยาวนาน เรามีงานศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่เป็นจำนวนมาก มีปราสาทหินพิมาย มีที่ต่างๆนะครับ แล้วสุดท้ายก็คือทุนทางธรรมชาติที่เรามีคือเป็นลักษณะของพื้นที่เรานะฮะ เรามีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้รับยกย่องเป็นมรดกโลก อุทยานแห่งชาติทับลาน แล้วก็มี พื้นที่จีโอพาร์คซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นร่องรอยของไดโนเสาร์ต่างๆ งาน Thailand Biennale เนี่ยจะได้ผลดีในเรื่องของการตื่นตัวในเรื่องศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะก่อให้เกิดการต่อยอด น่าจะเป็นทุนในการพัฒนาในเรื่องศิลปกรรมหรือศิลปะต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างดีเลยนะครับ จังหวัดนครราชสีมามีความพร้อมทั้งในเรื่องของงบประมาณ ทั้งในเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือภายในจังหวัด รวมทั้งเรื่องสถานที่ต่างๆ รวมทั้งในเรื่องของการอำนวยความสะดวกสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมงาน Thailand Biennale ในครั้งนี้ งาน Thailand Biennale ที่มาจัดที่จังหวัดนครราชสีมาในครั้งนี้เป็นโอกาสที่สำคัญเป็นการประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของคนนครราชสีมาที่จะจัดงานระดับโลก ผมก็เชิญชวนให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมงาน Thailand Biennale ในครั้งนี้ เป็นโอกาสดีที่ทุกท่านเนี่ยจะได้มาเที่ยวชมจังหวัดนครราชสีมาในอีกรูปแบบหนึ่ง ท่านจะเห็นอีกมุมหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา